เออ เออเออกราบสวัสดีครับผมนะฮะ อยู่กับบ้าน กัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็พอดีมีของเข้านะฮะ สั่งเยอะมาก สั่งจนลืมว่าสั่งมากี่กล่อง โอเค เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่พี่ๆชอบไหมนะครับผม เคยสั่งจนจนลืมว่ามีกี่กล่องนะฮะ แล้วก็ สรุปว่า มีโจรด้วย สั่งไปแล้วไม่ส่งมานะฮะ เพราะว่าสั่งเยอะเกินแล้วก็เราก็ไม่ได้ตามเนาะ พอมานั่งไล่ดู เอ๊ะ ทำไมไอ้อันนี้ยังไม่มานะ ไล่ไปไล่มา อ้าว โจรนี่นะ นะครับ นี่ อันนี้คือหายากมากนะครับผม ผมบอกเลย นี่ พระพุทธชินราชนะครับ แล้วก็เป็นงานสามชิ้นประกบกันนะครับ น่าจะเป็นอะไรที่คนชอบแล้วก็ตามหามาเยอะพอสมควร แต่ว่า คือหาไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ ราคามันสูงนะฮะ เลขสองห้าห้า นะครับ อันนี้เลขสองห้าห้านะครับผม นี่ เนื้อทองแดงสตางค์แดงนะฮะ สร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ สวยงามนะครับ เพราะว่าเป็นงานสามชิ้นประกบกัน เอ่อ ตัวงานก็เลยดูแบบเป็นมิตินะครับ นี่องค์ที่หนึ่ง หายากหายากนะฮะ แล้วก็มี นี่เสือคาบแก้ว นี่ด้านหลังสวยงามนะ เออ อันนี้ค่อนข้างจะใสอยู่ หนึ่งศูนย์ห้าสี่ ดูจมูกก่อน โอเค จมูกสวยนะฮะ ส่องใน ในมือถืออาจจะแบบไม่สวยนะ โอเค ไป แล้วก็ได้เลสมาครับ นี่ โอ้โห เลสนี้ผมว่าจะเอามาตั้งนานแล้ว แต่ว่า มันชนกับรุ่นเจ้าสัวพอดีนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลย ระงับเอาไว้ก่อนนะ แล้วก็เพิ่งได้มาใหม่ แล้วก็เพิ่งออกไปตามหานะครับ นี่ โอ้ อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ลงยาราชาวดี อันนี้พื้นแดงแล้วกัน อันนี้ก็พื้นแดงเหมือนกัน แต่ว่าข้างหน้าน้ำเงินหมดนะฮะ อันนี้เป็น เขียวน้ำเงิน แล้วก็เขียว อันนี้น้ำเงินล้วนนะครับ นี่แค่กล่องแรกนะเนี่ย ไม่รู้ว่ายาวเท่าไหร่นะเนี่ย น่าจะยาวอยู่พอสมควรนะครับ นะ ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด เซนนะครับ นะฮะ นี่ อันนี้มันงออยู่ ก็น่าจะประมาณนั้น สิบแปด เซน โอ้โหสบาย อ่าเดี๋ยวหาใส่สักเส้นหนึ่งรุ่นมหาเจดีย์นะผมนะ นี่เหรียญมหาเจดีย์นะเพราะฉะนั้นก็คือมันจะมีเจดีย์อยู่ตรงนี้แล้วก็มีพัดยศอยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามเหมือนเอ่อเหรียญรุ่นรวยเลื่อนบารมีวันนี้ก็หนักเลยนะ เอาตรงผมสั่งอะไรผมยังลืมอ่ะโอเค นี่ฮะรุ่นที่ทุกคนอยากได้นะผม นี่ครับเหรียญเจ้าสัวครับผม นะ นี่ถ้าจำไม่ผิดห้าองค์นี้น่าจะเป็นรายการสิบห้ากับรายการสิบเก้านะครับเนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์หลังชนวน ร้อยแปดชนวนร้อยแปดก็คือดียังไงดีตรงที่ว่าเอ่อ คุณบอยท่าพระจันทร์เนี่ยเขาเอาพระ แบบ เกจิดังๆรุ่นเก่าๆเอามา หลอมนะฮะแล้วก็ จากหลายๆอาจารย์อะไรเงี้ยแล้วก็มาหลอมแล้วก็ ทำมาเป็น เนื้อชนวนร้อยแปดนะฮะแบบนี้ มวลสารแบบเกจิอาจารย์ยุคเก่าๆรุ่นดังๆอะไรเงี้ยมาผสมนะฮะ นี่แล้วก็รายการสิบเก้านะครับ เหมือนกันก็คือเป็นหลังชนวนร้อยแปดนะฮะ เหมือนกัน ทองทองแดงผิวลุ้งนะฮะ หน้ากากสำริดหลังชนวนร้อยแปดนี่โอ้โหทองแดงผิวลุ้งสวยนะ ห้าองค์นี้ก็น่าจะ แบบเดียวกันหมดเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องดูเยอะ นะฮะ เช็คว่า มีครบไหมแค่นั้นพอ โอเค ชุดนี้น่าจะมีคนจองแล้วล่ะนะฮะ คลิปนี้น่าจะยาวแน่เลย คือผมเช่าเยอะมากหลายรุ่นอ่ะผมจำไม่ได้เลยวันนั้นแบบ อยู่ดีๆก็อยากหา ก็เลยแบบโอ้โห ได้มาเยอะอยู่นะฮะสิบกว่ากล่องเนี่ย จากหลายๆเจ้านะครับผมอ่าก็เป็นเจริญพรสามนะครับนี่ม่วงๆเลยอันนี้เป็นทองแดงมันปูนะครับผมนะพิมพ์ขอบแล้วก็เป็นพิมพ์เจริญพรล่างนะฮะ ห้าสองสาม อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับทองแดงมันปู สีม่วงๆนะฮะ อ่าอันนี้เป็น พิมพ์เจริญพรบนนะครับทองแดงมันปูเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นพิมพ์เจริญพรบน นะครับ โอ้โอโอ้โอ อันนี้อะไร อ่ะอันนี้ก็เป็นทองแดงมันปูพิมพ์เจริญพรบนนะครับแสดงว่า ถ้ามาทองแดงมันปู อย่างละสองนะฮะ <laughs> หรือว่าเขาหยิบ ไอ้นี่มาผิดอ๋อรุ่นเจ้าสัวนะครับ นี่รุ่นเจ้าสัวอ่า ชิดึบ นี่ อันนี้เป็นรายการที่สิบสองนะฮะ ทองแดงกระไหล ทองแดงลงยานะครับ แล้วก็ อันนี้พิเศษตรงที่ว่า เอ่อ เอาไว้ลุ้นหวยนะผม อันนี้รายการลุ้นหวยนะครับ ก็เอามาติดมือเอาไว้ นี่ เผื่อแบบได้เนื้อทองคำกับเขาบ้างนะฮะ <laughs> โอเค โอเค มีเจ้าสัวมาอีกสองนะฮะ โอ้ อันนี้อัปปาก้า อันนี้ อันนี้เป็นรายการที่ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นลงยาเนาะ สีสีนะ เป็นอัปปาก้าซาตินลงยาจีวรนะครับ แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยเป็นลงยาสีสีด้วย นี่ อันนี้คือชอบส่วนตัวนะฮะ นี่ แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้ทองแดงนะฮะ ทองแดงลมน้ำตาลนะผมนะ ก็คือ น่าจะคล้ายๆทองแดงมันปูนะ หน้ากากทองทิพย์หลังชนวน อันนี้เป็นชนวนธรรมดานะ ไม่ใช่ชนวนร้อยแปดนะ ชนวนร้อยแปดเนี่ยคือ เขาเรียกว่าอะไร มันจะเข้มขลังกว่านะฮะ มวลสารจะแน่นกว่านะ คนก็เลยจะ ถ้าเก็บก็น่าจะเก็บชนวนร้อยแปดไว้สักองค์หนึ่ง โอ้ผมเช่า เจ้าสัวมาเยอะเลยเหรอ <laughs> พอแกะแล้วก็เพิ่งรู้ว่า เออ ก็เช่ามาเยอะอยู่นะ โอ้ เอ่อ ได้เจ้าสัวมาอีก สี่องค์นะผมนะ อันนี้เป็นทองแดง โอ้ อันนี้น่าจะคนชอบนะผมนะ สำหรับเนื้อล่างๆ แต่ว่าลงยาจัดเต็ม นะฮะ นี่ ทองแดงผิวลุ้งลงยาสามสีนะผม นี่ ด่วนเลย มีน่าจะมีองค์เดียวนะเนี่ย โอ้สวยอะ เพิ่งเคยเห็นนะครับ อ่า อันนี้เป็นเนื้อทองระฆังผิวลุ้งลงยา เออ นี้ก็ สวยๆนะ แปลกดีนะฮะ เหมือนของวัดจุกเชอเลย นะครับ ที่เป็น เขาเรียกว่าโพนี่ <laughs> โพนี่ขาว โพนี่ม่วง โพนี่แดงอะไรประมาณนั้น นี่ แสดงว่านี้ได้มาสามสององค์นะครับ โอ้ สีสวย ม่วง แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับ ลงยาขอบหลังชนวนนะ อันนี้ก็ เป็นเนื้อล่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปไล่ดูว่ามีเจ้าไหนไม่แบบว่ายังไม่ได้ส่งหรือว่า เป็นโจรหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าผมสั่งไปน่าจะเกิน นี่น่าจะยังไม่มาไม่ครบนะเนี่ย น่าจะเยอะกว่านี้อีก อ๋อ อันนี้เลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม อ่ะมา เลื่อนสมณศักดิ์บ้างนะฮะนี่ ทั้งหมดเจ็ดองค์นะฮะมีนี่นั่นอันนี้น่าจะอัปปาก้าลงยาน้ำเงินนะฮะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นทองแดงลงยาสามสี อันนี้อัปปาก้านะฮะลงยาสามสี อ่าอันนี้เป็นน่าจะชุบทองขัดเงานะฮะ น่าจะมาเป็นคู่นะอันนี้ อันนี้อัปปาก้าลงยานะครับ เออ ทำไมผมชอบแต่เลสเสมานะใส่ชอบนะ <laughs> อันนี้ทองแดงนะครับ อ่าอันนี้เป็นทรงลูกไข่นะน่าจะมาเข้าคู่กัน กับอันนี้เป็นกระไหลทองนะน่าจะขายเป็นคู่ อันนี้เป็นแบบไวๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเลส เอ่อเหมือนเดิมฮะเลสเจดีนะครับ ก็คือเพิ่งออกมาไม่นานนะครับ อืม อันนี้น่าจะอีกสีหนึ่ง อ่า แล้วก็ น่าจะไม่ซ้ำกับสีเมื่อเมื่อก่อนหน้านี้เออไม่ซ้ำเลยสีเส้นนะ <laughs> สวยงาม นะครับผม เลสเนี่ย คือคืออยากให้มีติดไว้ใส่ข้อมือสักเส้นหนึ่งอย่างงี้แล้วถ้ามันเก่าก็เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนทิ้ง นะผม เพราะว่าเลสราคาไม่ค่อยแรงนะ เดี๋ยวนะอันนี้คือ คืออะไรองค์เดียว อือหือ อันนี้เนื้อชนวนนะครับ เดี๋ยวต้องผมต้องไปดูนะบางไม่รู้ว่าได้ครบไม่ครบนะอ๋อเป็นชนวนหลังเรียบเอออันนี้น่าจะได้ครบเพราะว่า มีสั่งมาองค์เดียว <laughs> หลังเรียบนะฮะ นี่สวยงามโอ้โหผิวดูผิว นี่ดูหลังนี่เลขสวยเก้าศูนย์นะครับผมโอเค น่าจะกลัวหายนะโอ้โหแพ็คมาแบบ เวอร์มากนะฮะ <laughs> โอเคทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้โอ้โห เยอะเหมือนกันเนี่ยนี่ยังมาไม่หมดนะเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าอะไรมาไม่ส่งเอ้ยอะไรยังไม่ส่งมานะ มีเยอะอยู่ โอเคประมาณนี้นะครับผมนะขอบคุณนะครับที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปแล้วสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ